ค่ะช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะฤดูหนาวก็จะทำให้ผิวของเราแห้งนะคะยิ่งผิวหน้านะคะจะเกิดผิวแห้งเป็นขุยนะคะวันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาดูแลผิวหน้าของเราเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทำให้ผิวหนังของเราสดชื่นมีความยืดหยุ่นนะคะช่วยให้ผิวแลดูเต่งตึงขึ้นนะคะเราจะบำรุงด้วยอะไรเดี๋ยวเราไปดูไปทำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะใช่แล้วค่ะเพื่อนๆหน้าหนาวนะคะจะเป็นอุปสรรคและก็เป็นศัตรูกับหน้าตาของเรามากนะคะเพราะว่าลมที่แรงแดดที่ร้อนนะคะสามารถทำให้หน้าของเราแห้งแล้วก็เกิดขุยได้นะคะวันนี้เราจะมาสร้างความสดชื่นให้กับผิวหน้าของเรานะคะด้วยนี่เลยค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศค่ะสรรพคุณของมะเขือเทศก็คือช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้า ช่วยให้ผิวเราแลดูเต่งตึงป้องกันอันตรายจากรังสี ยู วี นะคะจากแสงแดดช่วยให้ผิวหนังของเรานะคะได้ปรับสภาพคอลลาเจนใต้ผิวหนังให้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วอีกอย่างนะคะสามารถทำให้ผิวหนังของเราชุ่มชื้นนะคะวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะเราเพียงแค่มีมะเขือเทศนะคะแค่ผลเดียวนะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราได้มะเขือเทศมาแล้วนะคะเราจะนำมะเขือเทศผลนี้นะคะไปปั่นค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากที่เราปั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะเราจะพักเขาไว้ก่อนนะคะเรามาดูส่วนผสมอีกตัวนะคะตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คือน้ำผึ้งค่ะเพื่อนๆน้ำผึ้งนะคะใช้ได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งอะไรนะคะสามารถใช้ได้หมดนะคะแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะยิ่งดีนะคะเพื่อนๆน้ำผึ้งตัวนี้นะคะจะมาช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะผิวหน้าที่แห้งที่แห้งเป็นขุยนะคะทำให้เขากลับมาสดชื่นขึ้นนะคะเหมือนมาสมานผิวหนังของเรานะคะเดี๋ยวเราจะนำมะเขือเทศนะคะที่เราปั่นนะคะมาผสมกับน้ำผึ้งนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะค่ะเสร็จแล้วเราก็จะให้เข้ากันนะคะ น้ำก็จะใช้ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆต่อมะเขือเทศหนึ่งลูกนะคะ นี่ค่ะแค่นี้ก็พอสำหรับใบหน้าของเรานะคะเพราะว่าเราทำใช้นะคะครั้งต่อครั้งค่ะเพื่อนๆทำสัก สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็โอเคนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ แล้วก็บำรุงผิวหน้าของเราให้สดชื่นนะคะ จะไม่ทำให้ผิวหน้าของเราแห้งและเป็นขุยเด็ดขาดนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ หลังจากนะคะเสร็จแล้วเราจะนำตัวนี้นะคะ ไปพอกหน้าค่ะเพื่อนๆ ไปทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เพื่อบำรุงหน้าของเรานะคะ ค่ะเดี๋ยวยายแมวจะทาให้ดูนะคะ เราจะใช้มือของเรานะคะ เป็นหน้านะคะ เราก็จะทาไปให้ทั่วบนใบหน้าของเรานะคะ ค่ะ เรารับรู้ได้นะคะ ถึงความเย็นของมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ความชุ่มชื้นของเอ่อน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะทาแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทาแล้วเราก็จะทิ้งเขาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำอุ่นนะคะ ค่ะ มีประโยชน์มากนะคะสำหรับมะเขือเทศนะคะ มีประโยชน์ทั้งกับร่างกายสำหรับใบหน้านี่ก็ใช้ได้ดีนะคะสำหรับมะเขือเทศนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยายแมวก็มีเคล็ดลับมาฝากกับเพื่อนๆนะคะ ในการบำรุงดูแลรักษาผิวพรรณหรือผิวหน้าของเราให้สดชื่นแล้วก็ไม่แห้งไม่เป็นขุยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะ รับรองนะคะ วัสดุที่เรานำมาใช้นะคะ ไม่แพ้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าได้มาจากธรรมชาติค่ะ